นี่ไงน้ำอยู่นี่ลูก
เราจะผลผิดไม่ทำลายต้นตอ ก็คือความพอเพียง
น้ำคือชีวิต
คุณผู้ชมคะนครพอเพียงไม่ได้เป็นเพียงชื่อเรียกแทนหมู่บ้านหนึ่งเท่านั้นนะคะหากแต่เป็นวิถี
เอาไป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 
มีผีเสื้อข้างในใช่กะ ไหนดูสิอู้เย็นจังเลย โอ้ย โอ้มีแอร์ด้วยนะ โอ้นี่ไงเขาเลี้ยงวัวหมอ
โอ้
นี่หมอ อ่างกาเข้า
ไป station ที่ 2กันนะครับ
เรือนครับผม ขวามือก่อนเลยตัวนี้เป็นของกรมพัฒนาที่ดินนะครับด้านในก็จะมีเรือนไทย5ภาค5หลังเหมาะสำหรับถ่ายรูปด้วยด้านในจะมี